ก็มาแล้วนะครับเสียสำราญ อยู่ลู่แดงนะครับแล้วก็เสียแว่น23นะครับอยู่ลู่น้ำเงิน
เสียแว่นกับเสียพลังครับคู่ที่23
นะครับ ออกมาแล้วครับ ก็สูสีนะครับ เอาเสียสำราญเข้าไปนะครับ คู่ที่23นะครับก็จะเหลืออีก2คู่นะครับ เหลืออีก2คู่ก็จะเป็นเจ๊ติ๋มรถดำนา5เจอกับสำเริงการเกษตรนะครับ
คันหนึ่งได้บายครับไม่ได้แข่งในคู่เดียว คู่ที่24
แล้วก็คู่ที่25นะครับบายนะครับ ช่างออฟบึงประทูเข้านะครับ ก็จับฉลากได้บายครับผม ก็ ตอนนี้ก็จะเหลืออีก1คู่นะครับ เพราะว่าช่างออฟจับฉลากได้บายนะครับ แล้วก็เจ๊ติ๋มรถดำนา5เจอกับสำเริงการเกษตร43นะครับ
คู่สุดท้ายในรอบนี้นะครับ เจ๊ติ๋มรถดำนา เจอกับสำเริงรถเกี่ยว คู่สุดท้ายครับ มีคู่หนึ่งแต่คู่นึงไม่ได้แข่งครับได้บายครับ แข่งคู่เดียวครับ
เจ๊ติ๋มเข้าแล้วนะครับ ก็จะเหลือ สำเริงการเกษตรนะครับ กรรมการจับเวลา3 นาทีนะครับผมเจ๊ติ๋มเข้าแล้วนะครับ
คู่ที่24เจ๊ติ๋มรถดำนา เจอกับสำเริง สำเริงการเกษตรครับ คู่สุดท้ายของรอบ นี้ครับคู่ที่24เจ๊ติ๋มรถดำนา
ก็จะเหลือ สำเริงการเกษตรนะครับ กรรมการจับเวลา3 นาทีนะครับผม
เจอกับสำเริง สำเริงการเกษตรครับ คู่สุดท้ายของรอบ นี้ครับ
กรรมการเรียกแล้วนะครับ สำหรับสำเริงการเกษตรนะครับมาแล้วครับ เข้าจุดสตาร์ทครับผม การนี้ก็จะเป็นการแข่งขันรอบแรกนะครับสำหรับรุ่นย่ำนาชาวบ้านนะครับผม ก็ เดี๋ยว ผมจะลงให้ทยอยลงให้นะครับคลิปเพราะว่ามันลงทีเดียวไม่ได้นะครับ มันเยอะจัด ก็จะทยอยเป็นรุ่นๆให้นะครับ สำหรับคลิปสนามวัดสระดู่นะครับชัยนาทนะครับผม
เกี่ยวกับดำนา
ออกแล้วครับผม เจ๊ติ๋มรถดำนานะครับมาเยอะเลยนะครับ โอเคครับจบรอบแรกสำหรับ รุ่นย่ำนาชาวบ้านนะครับผม เดี๋ยว เราจับฉลากนะครับดูกันอีกทีนึง ก็ นี่ก็จะเป็นรุ่นย่ำนานะครับรอบที่สองนะครับผม สำหรับสนามวัดสระดู่นะครับผม ก็ รุ่นย่ำนานะครับรอบที่สอง อันนี้เป็นเจ๊ติ๋มนะครับเจ๊ติ๋มรถดำนา ซ้อมครับซ้อม มาแล้วครับ เสียแว่นนะครับ เสียแว่นกินนะครับ เสียแว่นเข้านะครับ เสียแว่นเข้าเส้นชัยไปนะครับสำหรับ รถ รอบที่สองนะครับรุ่นย่ำนาชาวบ้าน คู่ที่สองก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสอเกษตรซิ่งนะครับ อยู่ลู่แดงนะครับ แล้วก็ลู่น้ำเงิน สอเกษตรซิ่งนะครับ เข้าไปนะครับ สำหรับคู่ที่สอง ก็คู่ต่อไปนะครับ เป็นช่างออฟบึงปะทูนะครับ อยู่ลู่น้ำเงินนะครับผม นี่เป็นช่างสามนะครับ ช่างออฟบึงปะทูนะครับ อยู่ลู่น้ำเงิน สำหรับรอบที่สองนะครับ การแข่งขันรถย่ำนา รุ่นชาวบ้าน ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับช่างออฟบึงปะทูนะครับ อยู่ ลู่น้ำเงิน อ้าว คว่ำนะครับ ช่างออฟบึงปะทูนะครับ แต่เข้านะครับ แต่คว่ำ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผม คนขับไม่เป็นอะไรนะครับ คนขับไม่เจ็บนะครับ ไม่เป็นอะไรครับผม ลงไปดูนะครับทีมงาน โอเคครับคนขับปลอดภัยนะครับผม สำหรับช่างออฟบึงประตูแต่เข้าเส้นชัยนะครับเมื่อกี้นี้ ช่างออฟชนะนะ นี่ครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมแต่คนขับปลอดภัยครับ คนขับโอเคครับปลอดภัย เราเอาเบิ่งประตูนะครับ นี่เป็นสอเกษตรซิ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่สอเกษตรซิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับเสียแว่นนะครับเจอกับสอเกษตรซิ่งนะครับ เสียแว่นเข้าไปนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับที่ก็ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เคลียร์รถ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คนขับไม่เป็นไรครับผม ก็รอบที่สองนะครับคู่ต่อไป เสียสำราญรถเกี่ยวนะครับ เจอกับ น่าจะเป็น เสียสำราญรถเกี่ยวนะครับ นำมาเลยนะครับเสียสำราญรถเกี่ยว
บอกให้ถอดเบรกออก แกใส่กันทำไมแกไม่ถอดเอง หาย กูไม่ได้ใส่ บอกให้ถอดให้ถอดบอกให้ถอดเบรกออกมึงฟังนะ
ก็นี่นะครับ คู่นี้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ยังเป็นรุ่นย่ำนานี่ถ้าผมจำได้คันนี้รถไทยวะนะครับไทยวะอยู่ลู่แดงนะครับ กับช่างสามนะครับ ช่างสามเข้านะครับ ก็คู่ต่อไปจะเป็นเสียสำราญนะครับเสียสำราญอยู่ลู่แดงนะครับผม เสียสำราญมานะครับ เอ๊ะยังไงครับวิ่งมาคันเดียว การนี้ครับรอบสามแล้วนะครับสอเกษตรซิ่งจะเจอกับ เสียแว่นนะครับ แว่นเข้านะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับสำหรับรอบสามรุ่นย่ำนาชาวบ้านนะครับผม ไพวะนะครับเจอกับช่างออฟนะครับช่างออฟลงประตูช่างออฟอยู่ลู่แดงนะครับ ไพวะอยู่น้ำเงินนะครับ เสียสำราญนะครับ เสียสำราญเจอกับช่างสามนะครับเสียสำราญอยู่ลูกน้ำเงินนะครับผม สามอยู่ลูกแดงนะครับ ก็เสียสำราญเข้าไปนะครับผม ก็ เสียแว่นนะครับ เสียแว่นอยู่ลู่แดงนะครับผม เจอกับน่าจะเป็นเจ๊ติ๋มรถดำนานะครับไอ้หน้าเขียวๆอย่างนี้ เสียแว่นเข้านะครับ อันนี้ก็เป็น พี่ออฟนะครับ พี่ออฟกับเจ๊ติ๋มรถดำนานะครับช่างออฟบึงประทูอยู่ลู่น้ำเงินนะครับ เจ๊ติ๋มอยู่ลู่แดงครับผม ก็เจ๊ติ๋มนะครับเข้าไป ลู่น้ำเงินนะครับเสียแว่น เจอกับเสียสำราญนะครับผม ก็เหลืออีก คู่เดียวนะครับผม เสียแว่นนะครับ เสียสำราญเข้าไปครับผม
นาทีก็น้อยลง
รุ่นชาวบ้านนะครับ ก็ยัง นี่ครับเสียแว่นครับอยู่ลู่น้ำเงินนะครับแล้วก็เสียสำราญ อยู่ลู่แดงนะครับผม แว่นเข้านะครับ ก็ เสียสำราญนะครับอยู่ลู่น้ำเงิน เจอกับช่างออฟลุงประตูนะครับอยู่ลู่แดงนะครับผม สำหรับรุ่นย่ำนานะครับ เป็นเซเว่นนะครับ เซเว่นเจอกับเจ๊ติ๋มรถดำนานะครับผมเจ๊ติ๋มรถดำนาอยู่ลู่น้ำเงินนะครับแล้วก็เสียแว่นอยู่ลู่แดงครับผม ครับ เซเว่นเข้านะครับ อันนี้ครับรับรองนะครับ ก็มีเซเว่นนะครับอยู่ลู่แดงนะครับเสียสำราญอยู่ลู่น้ำเงินนะครับผม นี่ครับ เสี่ยแว่นชนะนะครับ